เรามีคำถามที่จะมาถามเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะคำถามที่หนึ่งก็คือ
นั่นแหละพี่
เดี๋ยวเรามาอ่านคำถาม
ดีกว่า20 บาทนั้น
คำถามที่หนึ่งนะคะ
20 บาท10 บาท
ก็จะเป็นคำถาม ว่า ควรจะกินอะไรนะคะ โอเค เราจะอ่านคำถามไอ้พวกนี้เลยนะคะ
เนี่ยร้านเนี่ย
ที่เราเขียนเอาไว้เพื่อเตรียมจะมาถามเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ
ถ้ากินไปจะคิดดี
ก็จะถามคำถามแรกนะคะคำถามแรกถามว่าเพื่อนๆชอบกินนมสดคาราเมลหรือเปล่า ตอบตัวเองเหมือนกันแล้วก็ตอบว่าเราชอบกินมากเลยนะ คำถามที่สองกาแฟลาเต้เนส
หารถ รถวิ่งดีอยู่วิ่งนี้ไปจากนครถึง
เนี่ย กาแฟลาเต้เนส
เครื่องยังดีอยู่เลยนะสว่านะ
น่าจะถึงแล้วน่าจะ
เจนนี่นี่ลูกกินไหมนี่
ก็เลยเอง
ไม่กินเอาไปทิ้งไป
เกียร์ออโต้ผมขับเป็นนะ
เอาวะ
ไม่ใช่เจลโต้นี่เจล
จริงๆเกียร์ธรรมดาขับไม่เป็น
ธรรมดา
อันนี้นะ
เอาทำไม่เป็นอ่ะ
เออ
เหมือนกันเลยงั้น
จริงเหรอ
โอเค
โต้กับ
ก็คือเราไม่ชอบมาเพราะเราไม่กินไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม ไอ้ที่เราไปนะคะชาดำเย็นฟิสนี่ ไม่เลยไม่เคยได้ยินเลย
อ๋อ
ชาไทยไต้หวันไม่เคยเลยแล้วก็รู้ว่ามันไม่อร่อย Family in
ไม่ได้นะ
Y ไม่ เด็ดขาด มาไป
อันนี้พี่เหรอ
เป็นคำถามอันนี้นะคะ
ซื้อข้าวเหนียวอ่ะ
เป็นคำถามว่าถ้า
เดี๋ยวไปแล้ว
อืม
เพื่อนจมน้ำเนี่ยเพื่อนจะช่วยใคร หนึ่งช่วยนาอุ้ย สองช่วยป้าโอสามช่วยเจ ไม่สิอันนี้ก็คนไม่รู้จัก
เชื่อ เชื่อ
หนึ่งช่วยป้าแตน
ยาวที่หนาวนะ
สองช่วยลุงพลสาม
เขียนป้ายว่า
ช่วยแฟนตัวเอง สี่ช่วยเงิน30 ล้านห้าช่วยดาราดัง
พ่อผมไหม
เพื่อจะช่วยใคร
น่าจะกลับรถ แฟนเขา
เฮ้ยทำไมแมทน้อยอยู่โอเค
นิชานไทย
ก็ตอบมาแล้วก็เราจะไปช่วยเงิน 30 ล้านนะคะ
นิชานไทย
ก็คือคำถามต่อไปก็คือบ้าน vs รถ BMW เนี่ยเพื่อนๆจะเอาอะไรเราเอา BMW เอาบ้าน
แม่สาววันผู้หญิงตัวเล็กแม่งขับรถคันใหญ่เลยไอ้
รถหรู vs แฟนที่จริงใจเลือก
บิ๊กไบค์ น่ากลัวยิ่ง
รถหรูจ้ะ ไปข้างหลัง
ให้เรียนละลอย
ถามว่าชานมไข่มุกต้นตำรับ ป๊อป
115 บาทแบบ 110 บาทเดียว
บุดอกับเอกไข่กุ้งทอดมันดีไม่เอาไม่เคยรู้จัก
ได้
ไอศครีมช็อกโกแลต
ถ้าพ่อจะไม่อยู่
เนี่ยแบบลายเซ็นเราเขียนสวยมากเลยนะ
โคแดงส้มเข้าไป
อันนี้เราเขียนไปมั่วๆนะ
เยี่ยว
ซูมหน่อย
หมดเร็วเคี้ยวก็ไม่มี
คืออันนี้เราเขียนไปมั่วๆนะเพราะคือแบบ
ไปก็หมด
ไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้
ส้มก็เลื่อยอยู่นิดเดียวเข็มหมดเลยส้ม
นี่ก็เป็นรูปชานมไข่มุกที่ฉันวาดเองสวยงามเวอร์วานล้านแปดสุดเลย
นะ
ไอ้บ้า
มาพรุ่งนี้วันศุกร์แล้วนะ
ก็ต่อไป
นี่วันศุกร์ พรุ่งนี้ผิวไปเอานั้นให้อยู่
พ่อแม่ควรอบรมสั่งสอนลูกด้วย
พรุ่งนี้พี่โอรวยแล้ว
เอาเลย
ตนเอง
เร็วๆจังไงวันสาม
หนังสุภาษิตที่ว่า
พรุ่งนี้ผิวรวย
พรุ่งนี้พี่โอรวย
อะไร
ได้เบี้ยเรายังเบี้ย
พี่โอรวย รวยทุกวันเลยหวังนี้
สอง คุณครูไม่ควร
เออ
ตั้งแต่
จุดๆๆ
อย่างเบี้ย
มีธงเข้ามา
ในขณะที่
อย่าง
พี่โอรับทรัพย์
สอนเพราะจะทำให้นักเรียนกลัวสามเด็กชายรักชาติควรเลือกทำงานสอง
รับทรัพย์
อย่าง
หลัก
ไม่ควรทำทั้งสองอย่างพร้อมกัน
จริงนะเนี่ยขายของก็ดีขึ้นถ้าพี่โอเล่นะ
เออขายของดี
ขายของดีขึ้น
เธอ ก็จริงนะ พับเก็บพับเก็บ
เหมือนรู้ว่าจะให้ลูกชายมั้ง
ไม่
มาแจกอันนี้กันดีกว่า
เหมือนดวงมัน
ไหว้พระตักบาตร
สำหรับผู้โชคดีค่ะ
ประจำ
เป็นอันนี้นะคะ
มันเหมือนกับบางทีดวงคนเรามันมาถึง
เป็นอัน 2 อัน5นะ
ตักบาตรบ่อยๆนะ
มีสีทองนะคะ
ใช่ครับ
สีฟ้า
นั่นร้านในนั้นขายดีไตร้านมะพร้าวปั่นไอ้หน้า
สีน้ำเงินกับฟ้า สีส้มกับม่วงก็สีมี
ไอ้รถเหลืองสะเดาด่านนอกนั้น
อื
อันเดียว
ม
นั่น
ขายดีจริง
ร้านอื่นสู้ไม่ได้เลย
เฮ้อ
จริง
แสดงไม่ผมว่าแกเล่นของแน่เลย
ร้านนี้
ขายดีเวอร์ทำอย่างกับกรุงเทพ
ร้านอิสลามครับที่ติดกับร้านลีลา
มา
หมายโคมหมายโคม
หมาย
ขายดีเวอร์ขายดีแบบ
โอ้โหอะไรไม่รู้ให้มันถ่าย
บางที มันออฟฟิศสั่งเป็น10 แก้ว20 แก้วแบบพนักงานสองสามคน
โอเค
เหมือนกับว่าเปิดร้านพนูได้เลยอะเหมือนร้านที่ว่าเราไปหนังพนูได้เลยอะ
ปล่อยสกุชชี่ไหม
ร้อยอ่ะ
ขายดีเวอร์ไม่รู้เหมือนกันนี่
จะปล่อยได้ยังไงอะเนาะโอเคขอลาไปก่อน